السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ห้าข้อที่ผู้หญิงเริ่มคลุมฮิญาบต้องฟัง ข้อที่หนึ่ง บางคนอาจเดินออกไปจากชีวิตคุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณอาจทำให้คนรอบข้างบางคนรู้สึกไม่สบายใจหรือรับไม่ได้กับตัวตนใหม่ของคุณ เขาอาจไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องทำตัวแตกต่าง อยากบอกคุณว่าจงเชื่อมั่นเสมอว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีความดีงามซุกซ่อนอยู่ หัวใจของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มโดยพระเจ้า ไม่ใช่โดยสิ่งที่ถูกสร้างอื่นใด ใช้เวลาตรงนี้ให้ชีวิตเรียนรู้ที่จะพึ่งพาและเติมเต็มหัวใจด้วยพระเจ้าให้มากที่สุด ข้อที่สอง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง ทำไมต้องทำตัวเคร่งครัดด้วยนะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าเธอแต่งงานใช่ไหม พ่อเธอบังคับให้ใส่ฮิญาบใช่ไหม ทำไมต้องกดขี่ตัวเธอเอง บางครั้งคำพูดบางคำมันก็บาดคมยิ่งกว่ามีด แต่จำไว้ว่าทั้งหมดคือสิ่งที่คุณเลือกและตัดสินใจแล้ว คุณไม่ได้เลือกมันเพื่อใคร แต่คุณเลือกมันเพื่ออัลลอฮ์ เราจะไปบังคับหรือหยุดความคิดใครคงเป็นไปไม่ได้ ให้อภัยพวกเขา ดุอาต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเปลี่ยนแปลงหัวใจ ขอให้พวกเขาได้รับทางนำ เพราะพระองค์เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจทุกดวงได้ ข้อที่สาม คุณมีค่ามากกว่าลูกอมในห่อ มีชายคนหนึ่งถามชายมุสลิมว่าทำไมผู้หญิงมุสลิมต้องปกปิดเรือนร่างและผมของเธอด้วย ชายมุสลิมคนนั้นยิ้มและหยิบลูกอมออกมาสองเม็ด เขาแกะเปลือกลูกอมออกมาหนึ่งเม็ดและไม่แกะหนึ่งเม็ดและโยนลงบนพื้น และถามว่าถ้าผมให้คุณเลือกมาหนึ่งเม็ดคุณจะเลือกเม็ดไหน ชายคนนั้นตอบว่าอันที่อยู่ในห่อ แล้วชายมุสลิมนั้นก็พูดต่อว่านั่นแหละคือมุมมองและการปฏิบัติต่อผู้หญิงของมุสลิมเรา ข้อที่สี่ อย่าตัดสินคนอื่นเพียงเพราะเขาต่างไปจากคุณ เรามักจะลืมไปว่าที่เราสามารถสวมฮิญาบได้ถึงทุกวันนี้นั้นก็เพราะอัลลอฮ์ทรงประทานความง่ายดายให้แก่เรา มันไม่ใช่ความดีความชอบอะไรของตัวเราเองเลยแม้แต่นิดเดียว การสวมฮิญาบไม่ได้แปลว่าคุณเหนือกว่าคนอื่น มันคือเรื่องระหว่างคุณกับอัลลอฮ์ และพระองค์ก็ทรงรู้ถึงสิ่งที่อยู่ข้างในใจคุณ เราไม่ควรรีบไปตัดสินหรือด่วนสรุปใคร เพราะเราไม่อาจรู้เลยว่าชีวิตเธอคนนั้นผ่านอะไรมาบ้าง หรือเธออาจทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ในที่ลับที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ หากอัลลอฮ์ยังไม่เปิดใจเธอ คุณก็เปลี่ยนอะไรเธอไม่ได้ ต่อให้คุณพยายามตะโกนให้ดังสุดเสียงแค่ไหนแล้วก็ตาม ดังนั้นจงรู้จักอ่อนโยนและคิดดีกับทุกคนเสมอ ข้อที่ห้า บางครั้งคุณอาจท้อในบททดสอบที่เจอจนรู้สึกอยากถอดฮิญาบ อย่าลืมว่าคุณคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีอารมณ์ความรู้สึกและเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เรามีความรัก มีความหวัง มีฝัน มีน้ำตา และมีความกังวลคอยมารุมเร้าในบางช่วงของชีวิต และเส้นทางจะก้าวสู่การใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ก็อาจจะไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่จงเชื่อเสมอว่าไม่มีรางวัลใดๆที่ได้มาอย่างง่ายดาย พระองค์เท่านั้นที่ทรงรู้ดีในวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่น่ารัก พระองค์เท่านั้นที่รู้ดีในวันที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย หลายครั้งความกังวลมันอาจทำให้คุณรู้สึกท้อจนอยากถอดฮิญาบ พระองค์เท่านั้นที่รู้ดีว่าคุณกำลังร้องไห้ในใจคนเดียว คุณท้อแท้ในความอ่อนแอของตัวเอง ให้จำไว้เสมอว่าพระองค์นั้นทรงอยู่ใกล้ พระองค์นั้นทรงได้ยิน พระองค์ทรงเห็น จำไว้ว่าสิ่งใดไม่ท้าทายพอ สิ่งนั้นจะไม่ช่วยให้เราเติบโต จงต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพื่อความสมบูรณ์แบบ และอัลลอฮ์จะทรงตอบแทนทุกย่างก้าวแห่งความพยายามของเราโดยไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่นิดเดียว หากคุณแก้ไขความดีงามภายในตัวคุณ อัลลอฮ์จะทรงแก้ไขความดีงามภายนอกให้คุณเอง จงวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์เพื่อขัดเกลาจิตใจของเรา จงปกป้องจิตใจของเราให้มั่น เพราะเมื่อใดที่ภายในหัวใจของเราสวยงาม ทุกอย่างภายนอกก็จะสะท้อนความงามออกมาเช่นกัน Alhamdulillah อัลลอฮ์ทรงเมตตาเปิดหัวใจให้คุณแล้ว แค่คุณตัดสินใจสวมฮิญาบ ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าคุณแกร่งและเก่งกว่าที่คุณคิดมากๆ เมื่อใดที่คุณให้ความสำคัญกับอัลลอฮ์เป็นที่หนึ่ง คุณจะไม่มีวันเป็นคนสุดท้ายในโลกนี้ จงมอบหมายและยอมจำนนต่อพระองค์ และจำไว้เสมอว่า พระองค์นั้นไม่เคยจัดวางให้คนคนหนึ่งต้องเจอกับสถานการณ์ที่เกินกว่าจะแบกรับได้ และเมื่อใดที่คุณอ่อนแอ ให้ท่องดุอาบทนี้ไว้ให้ขึ้นใจว่า ร็อบบะนา ลาตุซิกกุลูบานา บะอ์ดะอิซฮะดัยตะนา วะฮับละนา มิลละดุงกะเราะห์มะ อินนะกะ อันตัลวะฮาบ โอ้พระผู้อภิบาลของพวกเรา โปรดอย่าให้หัวใจของพวกเราเอนเอียงออกจากความจริงเลย หลังจากที่พระองค์ได้ทรงแนะนำแก่พวกเราแล้ว และโปรดได้ทรงประทานความเอ็นดูเมตตาจากที่ที่พระองค์ให้แก่พวกเราด้วยเถิด แท้จริงพระองค์นั้นคือผู้ทรงประทานให้อย่างมากมาย หากคลิปนี้สะกิดใจคุณ อย่าลืมกดแชร์เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับพี่น้องมุสลิมะห์ของเรานะคะ สุดท้ายนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานฮิดายะห์เตาฟีกให้กับทุกท่าน อัลลอฮุมมะอามีน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์